หน่อไม้ หมกหน่อไม้
ตายเอาหนาแล้ว
หมกหน่อไม้สด แม่ครัว
หนาแห้งงะเดี๋ยวนี้
อ่าพี่น้องเจ้าของก็เฮ็ดหยังก็บ่เป็นดอกมีแต่กิน
คือก็นั่นเคยเห็นได้มา
หยังนะ นายมันบ่กินแล้วเว้ย
เคยเห็น
โอ้
ก็มีแหละนะ
มีคู่หน่วยหั้นแหละในลองกอง
พออยู่ดอกมันบ่หลายปานใด ได้จองมาซื้อค่ะ
เออซื้ออยู่ไสล่ะตัวนี้
อยู่หันแหละอย่างสาวตอนน่ะ
บ่ มาใหม่เนาะ
แข็งอยู่ได้
เออ ไปฮอดสิเด้อ
นะ
ไปฮอดสิเด้อ
ไปหอไปกับหมอแสบหมอแสบมาไป
โอ้
แฉบว่า
ล้านซาวพู้
เออหนักสาวหานะไปห้องมูแต่ว่า
โอ้ย
ได้ยังเลยสาวบาทค่ะ
บ่ไปซื้อเล็บอีกบ่ บ่หั้นก็ซื้อเล็บมากับกาวติด
เห็นนางแพร่เล่นตะกี้จ้ะ
อือ
ก็เลยอยากเล่น ไม้เที่ยวมุกแต่หน่อไม้สิเบิด
พอแล้วบาดนี้ได้แล้วคุ้มให้ข้อยเอา แล้วว่าเอาไปต้มจืดแล้วว่า
อืม
โอ๊ยข้อยบ่กินดอกป้าต้มจืดว่าข้อยกินบ่เป็นดอก
กินก็กินเฮิงหั้นแหละเนาะ
อืม
มันก็อยากขมอยู่ได้
บ่
อื้อตอนสิต้มมันก็ขม ต้มอยู่ข้อยซิเบิ่งมันก็ขม ฉีกกันมันแล้ว ไอ้พินคือว่ายายน่ะก็ห่อ
อะ เราก็ห่อแล้วอาสนะ
มันอันตามบ่เฮิงมันบ่เหนียว
เราห่ออั่นเราเราใส่กระชายนำได้
โอเค
ใส่กระชายเทิงขิง
เอ้า กินคนละแบบเนาะ
เออบ่ได้กินคือบ้านเราได้
เราบ่ได้ยากหลายอย่าง
อีฟองกินคือเราอยู่แต่ว่าน้องอัดเลาเคยกินแนวนั้น
ใส่แต่ผักขะแยงก็จบ
ลูกสาวเลาขยันขยันมากเลาก็เฮ็ดกับข้าวให้พ่อให้แม่เฮ็ดไว้เลาก็เมือ
อืม
เมือมาฝาก
ผักอัน อีผัวเราก็บ่ค่อยอยากมาเนาะเราเมื่อยคือว่าแล้วเฮ็ดงาน
เมื่อยแล้วพักผ่อนเฮ็ดงาน
คือเราแล้ววันหยุดบ่อยากไปไส เราเองบ่ได้เฮ็ดบ่เพิ่นเฮ็ดงานบ่
เฮ็ด เฮ็ดเบิดสองเฮ็ดนำกัน ได้จักหมกเนาะเกือบซาวหมกพู้นใดนี่เนาะ
อืม
ยามมื้อเช้าบ่มีแนวกินก็กินหมกหน่อไม้นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ยามมัน เบิดเงินก็กิน
ใส่ตู้ไว้
อยากเอามาอุ่นกิน
คลิป นี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะ